บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรออคุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกท่าน FC
405
บล็อกนี้เราเก็บกลับเนาะเดี๋ยว
เออ
บล็อกนี้เดี๋ยวเก็บกลับในเรือประมาณสัก
เอออันนี้ก็เก็บไปกองกองกันไปเด้อ
20-30 ก้อนนะครับผม
จ้ะมื้ออื่นก่อน
เดี๋ยวเราจะเอาไว้ประมาณสัก
เดี๋ยวยายสิเอาไปร่วมให้เพิ่นให้แหละบ่ยาก
เรือประมาณสัก50 ก้อนนะประมาณนั้นแหละ
อืม
เออเฮ็ดหยัง
เอาไปใช้บ้านหลังต่อไปนะจ๊ะเนาะ
จ้ะ
คุณยายนางก็หลังต่อไปอาจจะมีเราต้องทำอีกแหละ
จ้า
เก็บไว้ช่วยหลังต่อไปด้วยนะครับผม
ค่ะค่ะ เป็นหยังก็แต่ก็จะได้อยู่เฮาก็ดีใจแล้ว
เพราะว่า
อืม
นางนะคูดนะนะบ้านนะ นี่พี่นางนี่คูดนี่ อันนั้นมันคูดนี่
มื้อเออ
นี่นะ
ค่ะ
อันนั้นคูดเช็ดๆมันขาวๆอยู่ใน FC ดูสวยๆครับ
ค่ะ ค่ะ มื้ออื่นก็ได้มื้อนี้ยายค่ำแล้วได้มื้ออื่น
ไม่ได้ว่างเอาผ้ามาเช็ด
นี่ยายก็เช็ดเอา
ว่างให้นั่งก็ขูดนะครับผม
เออ ยายก็จังขูดให้
นั่นแหละ ครับ
แต่ว่ามื้อนี้ยาย
รักษาครับรักษาช่วยกันครับผมเพราะว่า
เก็บความสะอาดกันช่วยกันเออ
ทำด้วยใจแล้วก็ทำด้วยแรงศรัทธาของ
จ้า
FC นะครับ
ช่วงนี้ยายก็ดีใจหลายแล้ว
ครับผมครับ
หาบ่มีเลย
นี่นะครับ
เรื่องเรากันไหน
อันก่อนที่ฮอดบ้านโพธินะมันสิมีศาลาข้างทางนะจะเห็นอยู่บ่
นี่ครับ เดี๋ยวต้องให้นางขูดนะขูด ไงขูดหน่อย ขอต้องหน่อยโอ้
พอเห็นศาลาปุ๊บมันจะมีคลองน้ำเจ้าขี่รถเข้ามามันจะเห็นร้านค้าเลยมีอยู่ร้านเดียวนี่เลย
แข็งหน่อยเลย นี่ก็ขูดออกอยู่นะครับผม ผ้าชุบน้ำหน่อยก็ขูดออก
ครับเข้ามา
ก็เหลือเนี่ยเหลือ
ครับผม
ฉาบตรงนี้นะฉาบ
ครับเดี๋ยวใกล้ฮอดยังโทรมาหาผมก็ได้
พร้อมที่จะส่งมอบความสุขให้กับคุณยายนาง ได้ใช้ต่อไปนะ FC
เก็บเงินไอ้
ตลอด
นี่กัน
ว่าใช้ให้ยังใช้จน ลืมข้าวผมวันครับผม นี่นะครับโอ้เป็นความภาคภูมิใจของ พวกเราทุกท่านทุกท่านทุกคนนะครับที่มีทุก FC
นายมหามันเก็บกระเป๋าอะไรมหา
ไหน
เอ้ากระเป๋ามาห้อยกี่
เหรอบอกผมดิ
โอ้ยเก็บตัวอย่างกูเลยเมื่อย
ผมไปเอาอยู่ ไม่ไปเอาอยู่เด็กเมื่อย
ว่าแม่ดูกระเป๋าเลยได้ แล้วไว้ดีได้ย่าง
ลืมว่าไม่ได้มันมีอะไรหรอกนี่ใหญ่เอ้ย
เอาไว้ดีได้ย่างสิเอา
ลืมก็ไม่มีอะไรหรอกเอาไปก็เอาไปได้แต่กระเป๋ามันไม่มี <laughs> ไม่มีตังค์ไม่มีเติงอะไรหรอก
จันว่าดอกมีเงินเป็นพันเป็นแหน่ๆมียานางบ่เอาล่ะ
นะครับ โอเคครับพรุ่งนี้พี่ใหญ่กลับด้วยกลับด้วย
มียานางก็บ่เอา เออเสียโลดล่ะ
อย่านะอย่าเอากับบ่มี
บ่เอายานางบ่เอาล่ะ
ล่าสุดเราก็เก็บรายละเอียดเสร็จเรียบร้อย
ครับ
นะครับเก็บงานเรียบร้อย
นี่นะถ้าเป็นไปได้เลยนะต่อไปนั่นนี่อาหารดินถมเลยเนาะ คนดินมาถมนี่
เดี๋ยวหน้าแดงก่อนยายมีเงินก่อนเฮ็ดงานก่อน
นี่ คนขุดถมให้มันมีหลุมแบบนี้นะ
จ้ะยายมีงานยายก็สิไปเฮ็ด
พาตามอนถม
ยังไงเอ
แล้วนี่ยายก็ไปเฮ็ด่งานแหละ
ย
ครับครับ
แนะนำยายนางในอนาคต
แนะนำว่า
อันนี้
ถ้าสมมุติหน้าแล้ง
นี่
รถดินเขาวิ่งเยอะให้ยายนางถมตรงนี้
หน้าเล้ง
จ้า
งานได้ก็เก็บเงินแล้วก็ทมเอา
แล้วก็ถมตรงนี้ แล้ว
ครับ
จ้า
ก็เก็บพวกไม้เศษไม้ให้มันเรียบร้อยทำความสะอาดโอ้ไม้นี่ยังเด้อเพราะว่าผมจะ
จ้า
ครับ
เอากลับอยู่ไม้ที่ผมเอามานี่
ค่ะค่ะ เออ
อันนี้ก็ถมให้มันเป็นร่องเป็นหลืบมันจะหักไง
เดี๋ยว แรงนี่แหละแล้วยายก็สิถม
แล้วบล็อก ที่เหลือนี่ล่ะ
เราเอากลับ
ยายก็ขนเอาไว้
เรา
จะเอากลับเนาะ
นี่ให้
อิฐบล็อกที่เหลือเราจะเอา
นี่ แล้ว
ใช่
ไปทำบ้านหลังต่อไป
ครับผมเพราะยังมีหลายหลัง
เผื่อ
เพื่อ
มีใช้งาน
นะครับผม
ใช่
แล้วก็เป็น
ยายเก็บมาร่วม
กระเบื้อง
ยาก
ไอ้แผ่นเรียบก็เอากลับ
ครับ หมดเลยที่ใช้ได้อะ
ที่มันพอที่จะใช้หลังต่อไปได้เราก็เอากลับ
เศษลงเศษเหล็กอะไรพวกนั้น นู่นแหนบคุณนำเนื้ออิฐนี่ โอ้ เหลือประมาณเกือบ
เดี๋ยว
30 ก้อนอ่ะ
เออ ประมาณ 30
เฮ้ย ฉากเรา ฉากเรา
สี่ก้อนค่ะ
เจ็ดก้อน เจ็ดก้อน อ่ะ
อันนี้คือเอาร้านบันป่ายายได้
อ๋อ ได้ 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 ตัวไหนยายจะได้เก็บไว้นะครับผม เก็บไว้
สี่ก้อนบ่
เออ เอาเลย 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 เอาเลย
ไปสี่ก้อน
เออ ยายจะได้เจ็ดก้อน เอาเก็บไว้ก่อนก็ได้ เก็บไว้นะครับผม ตัวไหนมัน เออ ได้ ได้ ได้
เออ เอา
ครับผม ไปแล้ว
น่ะ
จะกลับบ้านก็
ครับผม
ชาวบ้านเพิ่นมา
ได้
ดูภาพรวม
รวม รวมบ่
พี่น้อง
ปลายังนี่ เวนบ่
นี่ ก่อน เอ้ย หลัง อันนี้
นี่ครับผม
ก่อน
ก่อนหลัง
ก่อนทำ
นี่ก่อนบ่
หลังทำ
นี่บ่
นี่มียูโอ มีจาน
ฮะ
นี่มีโซลาร์เซลล์ด้วยกันนะ สองชุดเนาะ
ไม่แน่ ไม่แน่ อันนี้คือบอกไว้ก่อนนะ
เออ
อาจสิย้ายบ่
คืนนี้ผมอาจจะมาแอบส่องดูไฟ
โอ้ย คุณน่ะหลับแต่หัวเว็นแล้วคุณน่ะ
เด้ เราว่าเราสิมาได้มาเลย
มันเสร็จมาหายายเลิกมาที่มั้งไป โอเคนะครับ เออ
ผมอาจจะมาดู ผมอยากรู้ว่าตำแหน่งไฟที่ผมติดเนี่ยมันพอดีไหม
เออ ได้ ได้
ได้ก็ตามนั้นแหละ
เออ
ดีดีนั่นแหละ เป็นการตรวจสอบงาน เป็นการตามงาน
ไม่เกิน 3 ทุ่ม ถ้าผมไม่มาก็คือ
หลับแล้ว
เพราะผมไม่มาดึกกว่านี้หรอก
นะครับ โอเค
ผมจะมาดูว่าไฟที่ผมติดตั้งเนี่ยต้องขยับออกไหมตรงเนี้ยน่ะ
นั่งร้านเรารื้อเก็บไหม ไม่ได้ใช้แล้ว
เดี๋ยวให้ยายนาง
ตอนฉาบดิ
ให้ยายนางเก็บ
ตอนฉาบต้องใช้ไหม
อ๋อ
เดี๋ยวเราต้องค้นเครื่อง
ไม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอารถกระบะมาขนทีเดียว เพราะว่ารถคันนี้มันไปไม่ได้หรอก
โอเค
โอ้โห นี่ของเต็มเลย
ดูดิ นี่ครับผม จะไปยังไง
ไม่
นี่ครับ ที่พวกเราสร้างมาด้วยกันนะทีนะ เราก็
ไม่ เราไม่ได้กลับไง เรารื้อเก็บเข้าร่มสักหน่อย
เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ยายนางกับพวกแกเก็บ
ครับผม ครับ ครับ
ฝนไม่ตกหรอก ค่ำแล้วเพิ่งกลับ แต่ก่อนทำไมไม่ออก
จ้า
เออ
ดีจ้า
ให้โมโหนะ ค่ำนะ ไปครับ
ไป ไป
ไป ไป ไป กลับ
นะครับ <laughs> ให้ด่าออก ด่าออกสื่อนี่ เออ ไป เฮ้ย รอครับ สวัสดีครับ